ถิ่นกำเนิดของชนเผ่าไทย อยู่บริเวณต้นแม่น้ำฮวงโหและแม่น้ำแยงซีเกียง เมื่อประมาณ 10,000 ปี ต่อมาในสมัยเมื่อประมาณ 7,000 ปี คนไทยได้อพยพจากต้นแม่น้ำมาที่ปากแม่น้ำแยงซีเกียง ก่อเกิดเป็นวัฒนธรรมเหอหมู่ตู้ที่มณฑลเจ้อเจียง และได้อพยพจากต้นแม่น้ำมาที่ปากแม่น้ำฮวงโหเมื่อประมาณ 5,000 ปี มาเป็นวัฒนธรรมลุงซาน จดหมายเหตุจีนระบุว่าในรัชสมัยพระเจ้ายู่ เมื่อประมาณ 4,200 ปีมาแล้ว มีการสำรวจอาณาเขตประเทศจีนว่าไปจดอาณาจักรใหญ่มาก จนจีนเรียกว่าต้ามุง หมายถึงมุงใหญ่หรือลุงใหญ่ ของชนชาติไทยอ้ายลาว อาณาจักรไทยเมืองมีนครลุงเป็นเมืองหลวง ต่อมาเมื่อประมาณ 3,900 ปี ได้ลงมาทางใต้ บริเวณลุ่มแม่น้ำแยงซีเกียง ในมณฑลเสฉวน มีนครผาหรือปาเป็นเมืองหลวง และได้ตั้งนครเงียวขึ้นบริเวณลุ่มแม่น้ำแยงซี รวมเป็น3นครบนพื้นที่อันอุดมสมบูรณ์ อาณาจักรไทยเมืองมีความยิ่งใหญ่เป็นปึกแผ่นมาตั้งแต่ 3,500 ปีก่อนพุทธศักราช จนถึง 392 ปีก่อนพุทธศักราช จึงเสียนครหลวงให้พวกตาด เสียนครผาหรือนครปาให้พวกเจ้าแคว้นจี เมื่อพุทธศักราช 205 และเสียนครเงียวให้จินซีฮ่องเต้ เมื่อพุทธศักราช 328
พอเราเสียนครนี้นะคะให้กับพวกตานะคะเราก็เลยอพยพมาอยู่นครปา ทราบไหมคะว่านครปานี่คือที่ไหนปัจจุบันนี้ก็คือเมืองฉงชิ่งค่ะ ท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมสาวฉงชิ่งปัจจุบันเนี่ยค่ะถึงได้สวยกว่าคนจีนนะคะ สาวฉงชิ่งเขาบอกว่าสวยมากเลยนะที่แท้ก็คือเขาสืบเชื้อสายมาจากพวกเราฉงชิ่งนี่เป็นนครเขาเรียกเป็นนคร รัฐที่ใหญ่ของคนจีนเลยนะคะเทียบเท่าเซี่ยงไฮ้ เราพบข้าวเจ้าที่เก่าแก่ที่สุดในโลกค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าจะถามบอกว่าคนไทยอยู่ที่ประเทศจีนมาถ้าเกิดจะเอาบอกว่าเรากินข้าวเจ้ามาก็ไม่ต่ำกว่า 12,000 ปีแล้วนะคะแล้วเราก็พบสุสานนางพญาเผ่าไทยนะคะที่นครฉางซาเนี่ยเขาเรียกว่า มาวังตุยนะคะสุสานของนางพญาเผ่าไทยที่ตำบลมาวังตุยมณฑลหูหนาน เดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่นะคะมณฑลหูหนานเนี่ยนะคะคนไทยก็ยังอยู่นะคะกับมณฑลกุ้ยโจวเนี่ย ทราบไหมคะว่าทางใต้ของแม่น้ำแยงซีทั้งหมดเนี่ยคนไทยเคยอยู่มาทั้งหมดเลยค่ะ นะคะคนจีนเพิ่งจะลงมานะคะ 2,000 กว่าปีเองคนจีนเพิ่งจะมาพบเมืองเสฉวนเนี่ยยุคสามก๊กนะคะยุคสามก๊กก็คือพระเจ้าเล่าปี่นะมายึดครองเสฉวนซึ่งเดิมเนี่ยเป็นอาณาจักรของคนไทยนะเขาเรียกว่าอาณาจักรไอ้ลาวนะคะเราก็ปกครองเสฉวนมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์เลยล่ะค่ะน้องนะคะสมัยที่พระเจ้าเล่าปี่ลงมาเนี่ยก็เลยมาเปลี่ยนเมืองหลวงนะคะมาเป็นนครเฉิงตูนะคะซึ่งเขาเรียกว่าอะไรเซงโตเซงโตที่อยู่ในสามก๊กนะคะแล้วก็ พระเจ้าเล่าปี่ก็ ตามคำอะไรคะของเบ้งไงบอกว่าให้มายึดครองนะคะ ขงเบ้ง เราก็เลยเนี่ยกษัตริย์ของไทยคืออาณาจักร ไอ้ลาวเนี่ยกษัตริย์ไทยชื่อว่าเบ้งเฮกน่ะหรือว่ามงกุฎเนี่ยเพราะว่าทางคนจีนเขาบอกว่าเทียบแล้วน่าจะเป็นคำเดียวกับคำว่ามงกุฎนะคะกษัตริย์ไทยไอ้ลาวชื่อว่ามงกุฎเนี่ยค่ะท่านก็ต่อสู้ตั้ง7หนจนกระทั่งเสียเมืองไงคะอันนี้เมื่อ 2,000 กว่าปีเองที่เราเสียนะคะ อาณาเขตทางใต้เนี่ยค่ะให้กับ คนฮั่นไปนะคะคือเราพบหลักฐานไม่ต่ำกว่า 7,000 ปีนะคะ คือขลุ่ยทำด้วยกระดูก พบที่เหอหมู่ตู้มณฑลเจ้อเจียงแล้วเราก็มีวัฒนธรรมเกี่ยวกับเครื่องดนตรีที่มีหลักฐานค้นพบนะคะขลุ่ยทำด้วยกระดูกตั้งหลายเหลานะคะอยู่ที่ปากแม่น้ำแยงซีเนี่ยนะคะอันนี้นะคะนอกจากนั้นคนไทยก็ยังคิดนะคะ เครื่องดนตรีขอฝนนะคะเรียกว่ากลองมโหระทึก คนไทยเราคิดสูตรทองแดงผสมดีบุกเป็นสำริดเนี่ยค่ะเรียกว่ากลองมโหระทึกเนี่ยค่ะแล้วก็เนี่ยเราก็สืบทอดการใช้วัฒนธรรมดนตรีเนี่ยอยู่ในเมืองจีนมาที่สำคัญก็คือพวกแคนนะคะทราบไหมว่าแคนเนี่ยค่ะ ที่ของเราบอกว่าทำของคนอีสานน่ะความจริงในเมืองจีน คนเผ่าไทยที่อยู่เมืองจีนน่ะเราก็เป่าแคนนะคะอันนี้คือตัวอย่างอันนี้คือชนเผ่าต้ง นะคะอยู่มณฑลกุ้ยโจวมณฑลควายเจ้าของเราเนี่ยนะคะที่คนไทยอยู่มาแต่ดึกดำบรรพ์เนี่ย เขาก็ยังเป่าแคนอยู่ แล้วก็เนี่ยเราก็ยังมีหลักฐานการเป่าแคนนี่อยู่ในกลองมโหระทึกด้วยนะคะเนี่ยกลองมโหระทึกของคนไทยเนี่ยอันนี้ค่ะเป็นตัวอย่างว่าเรามีเป่าแคนแล้วก็มีคนฟ้อนด้วย สวมหัวนกยูงด้วยนะซึ่งเป็นต้นกำเนิดของฟ้อนนกยูงของชนเผ่าไทยน่ะ พวกไทยใหญ่ไทยลื้อเนี่ยเขานิยมมากเลยนะคะฟ้อนนกยูงเนี่ยเขาก็จะมีสวมหัวด้วยนะคะฟ้อนเป็นนะคะ ที่ของไทยใหญ่เขาเรียกฟ้อนกิงกะหลาเนี่ย นะคะ คืออันนี้เป็นภูมิปัญญาที่ครูก็จำลองเอาไว้อยู่ในพิพิธภัณฑ์นะคะ
นอกจากจะเป็นผู้ริเริ่มและวางรากฐานวัฒนธรรมการเกษตรแล้ว เมื่อ 5,000 ปีก่อน ชนเผ่าไทยยังเป็นต้นกำเนิดการย้อมผ้าด้วยสีธรรมชาติ คือสีจากต้นคราม และภูมิปัญญานี้ก็ยังคงสืบทอดมาสู่ยุคปัจจุบัน ต้นครามเป็นพืชล้มลุก ใช้เวลา 3 เดือนในการเติบโต โดยจะสูงประมาณ 1 เมตร มีใบสีเขียวคล้ายกับใบมะรุม มีดอกเป็นสีชมพูออกตามยอดของต้นคราม เมื่อมีหมากเต็มต้นก็สามารถตัดได้ และเมื่อตัดนำไปใช้แล้ว ก็จะแตกหน่อใหม่ภายใน 1 เดือน ซึ่งสามารถตัดใช้ได้เรื่อยๆตลอดทั้งปี สำหรับการย้อมคราม คือนำเส้นฝ้ายหรือผ้าที่จะย้อมมาแช่น้ำจนเข้าเนื้อดี จากนั้นทุบหรือบีบให้ผ้าอิ่มน้ำเพื่อให้ดูดซึมสีได้อย่างสม่ำเสมอ ซึ่งจะไม่ทำให้ผ้าด่าง จากนั้นปิดน้ำออกให้หมาด และนำไปแช่ในหม้อย้อม ขยำผ้าให้เข้ากับน้ำย้อม จนความเข้มของสีในหม้อจางลง นำผ้าขึ้นผึ่งในที่ร่มให้ถูกอากาศ รอการย้อมใหม่อีกครั้ง เพื่อให้สีเข้มขึ้นกว่าเดิม ผ้าครามหรือผ้านิล เป็นเอกลักษณ์การนุ่งห่มของชนเผ่าต่างๆ เป็นการนุ่งห่มพื้นบ้านของชาวบ้านที่ทำการเกษตร เพราะผ้าย้อมครามจะมีสีดำ เหมาะกับการใช้สอยในการทำไร่ทำนา เนื่องจากให้ความเย็นและซับเหงื่อได้ดี และสามารถป้องกันความสกปรกของดินโคลนได้อีกด้วย ผ้าย้อมครามจึงกลายเป็นวัฒนธรรมการแต่งกายดั้งเดิมของชนเผ่าไทย กาลเวลาผ่านไป วัฒนธรรมการแต่งกายก็พัฒนาควบคู่กันไปด้วย รูปแบบและลักษณะการแต่งกายจึงมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นและชัดเจนมากยิ่งขึ้น จากในเรื่องผ้าไทยและวิถีการแต่งกายของชนเผ่าไทย ทำให้อาจารย์อรทัยผลดี ผู้อำนวยการสำนักพิพิธภัณฑ์ และวัฒนธรรมการเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ทำการค้นคว้าวิจัย และจัดแสดงวัฒนธรรมการแต่งกายของชนเผ่าไทย พื้นที่ส่วนใหญ่ภายในห้องจัดแสดงของสำนักพิพิธภัณฑ์เต็มไปด้วยหุ่นโชว์ใส่ชุดประจำกลุ่ม ที่มีสีสันและลวดลายที่งดงาม อันแสดงถึงภูมิปัญญาและการออกแบบลายผ้าที่หลากหลาย แสดงให้เห็นถึงกรรมวิธีการทอที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละชนเผ่า และแม้ว่าจะเป็นชนเผ่าเดียวกัน แต่ความแตกต่างในถิ่นที่อยู่ ก็ทำให้รูปแบบและลักษณะการแต่งกายแตกต่างกันไปด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ชนเผ่าไทลื้อที่เมื่ออพยพเข้ามาในประเทศไทยแล้ว ได้กระจายไปตามพื้นที่ต่างๆ จึงทำให้มีลักษณะการแต่งกายที่หลากหลาย ด้วยสีสันและลวดลาย จึงทำให้ชุดเหล่านี้เป็นจุดเด่นของพิพิธภัณฑ์
อันนี้เป็นชุดของชนเผ่าไทลื้อนะคะที่อยู่ที่แขวงหลวงน้ำทานะคะ เขาก็จะมีเอกลักษณ์นอกจากสวมเสื้อปัดซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของชาวไทลื้อแล้วนะคะสวมเสื้อเนี่ยค่ะเป็นแบบป้ายข้างเนี่ยนะคะเขาเรียกเสื้อปัดเขาก็จะมีผ้าซิ่นนะคะน่าจะเป็นลายขวาง ตามเอกลักษณ์เขาก็จะมีนะคะมีเทคนิคเกาะล้วงหรือว่าลายน้ำไหลนะคะ อยู่ที่ผ้าซิ่นด้วย บางทีก็จะเป็น นะคะมีลายน้ำไหลสลับกับเทคนิคการจก นะคะอยู่ในผ้าซิ่นอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของชาวไทลื้อที่เมืองนาแล นะคะ แขวงหลวงน้ำทานะคะ ต่อไปอันนี้เป็นเอกลักษณ์ที่ นะคะประเทศไทยเราก็มีการแต่งกายแบบนี้นะคะเพราะว่าไทลื้อเมืองเงินเนี่ยค่ะอยู่แขวงชัยบุรีเนี่ยอยู่ฝั่งแม่น้ำโขงฝั่งลาวนะคะแขวงชัยบุรีเนี่ย ส่วนฝั่งไทยเนี่ยเราก็จะเรียกว่าเมืองเงินนะคะก็คือฝั่งทุ่งช้างจังหวัดน่านเขาเรียกว่าไทยลื้อเมืองเงินคือเขาอพยพมาจากเมืองเงินในประเทศลาวนะคะอันนี้เขาเรียกว่าไทยลื้อเมืองเงิน อยู่ในประเทศลาวแล้วเขาก็อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นประเทศไทยอยู่ที่อำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีการแต่งกายเหมือนกันนะคะอันนี้เป็นเอกลักษณ์ซึ่งเดี๋ยวนี้ชาวไทยเมืองเงินที่อยู่ประเทศไทยที่อำเภอทุ่งช้างก็ยังแต่งกายแบบเดียวกันกับชาวไทยลื้อที่เมืองเงินนะคะ อันนี้ไม่เป็นชุดของผู้ชายนะคะ เขาก็จะมีสวมเสื้อเป็นแบบเสื้อคอตั้งเนี่ยนะคะแขนกระบอกของเขาเนี่ยแล้วก็ นุ่งกางเกงขากว้างแบบสามส่วนนะคะเสร็จแล้วเขาก็จะมี เขาเรียกว่าเป็นผ้าพาดบ่าเนี่ยชาวไทยลื้อเขาจะมีผ้าผู้ชายเนี่ยเขาจะเป็นผ้าพาดบ่านะอันเนี้ย ซึ่งเป็นลายจก นะคะซึ่งฝ่ายผู้หญิงก็จะเป็นคนทอให้เขานะคะแล้วก็จะมีผ้า มีย่ามสะพายย่ามด้วยนะคะเอาไว้ใส่ของเวลาเดินทางเนี่ยเป็นจกเหมือนกันนะคะอันนี้ก็เป็นลวดลายที่วิจิตรเลยนะคะ อันนี้เป็นไทยลื้อเมืองเงินนะคะ ที่อะไรคะที่แต่งกายแบบเดียวกับอำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านเพราะว่าเขาอพยพมาอยู่อำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านนะคะอันนี้เป็นของผู้หญิงเขาก็สวมเสื้อฟัดนะคะป้ายข้างเหมือนกันแต่ว่าเขาจะมีเอกลักษณ์คือเขาจะมีดิ้นเงินนะคะแทรกอยู่ด้วยนะคะเหมือนว่าเขาเคยเป็นเจ้านายกันมาก่อนเนี่ย ฉะนั้นเขาก็จะมีดิ้นเงินดิ้นทองเวลาทอผ้าด้วยนะคะใส่ดิ้นเงินดิ้นทองไปด้วย นะคะแล้วก็มีลายเขาจะเป็นเทคนิค เกาะล้วงสลับกับลายจก นะคะ แล้วก็เป็นผ้าซิ่นเขาจะเป็นสีต่างๆนะสลับลายขวางเป็นสีต่างๆเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยอันนี้เป็นกลุ่มนะคะ ไทยลื้ออย่างเมืองเชียงฮ่อนนะคะเขาก็จะมีเอกลักษณ์ก็คือเป็นเทคนิคจกนะคะเป็นสีสดเลยนะ สวยงามทั้งผืนเลยนะคะ แล้วก็เนี่ยอย่างไทยลื้อบ้านถ้ำนะคะเมืองเชียงลมแขวงชัยบุรีเนี่ยเขาก็นิยมนะคะจก เทคนิคจกทั้งผืนเนี่ยค่ะ นะคะ แล้วก็มีตีนซิ่นเป็นสีดำ นะคะเชิงชาวไทยลื้อนี่เขาจะมีนิยมต่อตีนซิ่นด้วยสีดำทั้งนั้นเลยนะคะน้องจะเห็น แล้วก็คนไทยเราส่วนมากเราจะไปนุ่งกันผิดนึกว่าเป็นเอวนะคะแล้วก็อย่าเอาไปสลับกันเพราะจริงต้องเวลาจะนุ่งผ้าของผ้าซิ่นของไทยลื้อเนี่ยค่ะเราต้องดูว่าตีนเขาจะเป็น ตีนสีดำอย่างเงี้ยนะคะเขาอยู่ทางตีนนะไม่ใช่เอาขึ้นมาเอามาไว้ตรงหัวซิ่นนะคะอันนี้คือตีนซิ่นเป็นสีดำ นะคะ อันนี้ก็เป็นไทยลื้อที่อยู่ชัยบุรีเขาเก่งในเทคนิคการทอผ้าจกค่ะเป็นสีต่างๆนะคะ สดใสเชียวนะคะเนี่ยอย่างบ้านนาออนเนี่ยเขาจะมีเอกลักษณ์เลยนะว่าใช้สีสดมากเลยนะคะเนี่ยทอเป็นจก นะคะลวดลายสีต่างๆเนี่ย นะคะเนี่ยมีลายดอกจันดอกแก้วเนี่ยแล้วเขาก็ทอเป็นสีต่างๆนะคะสวยงามมากนะคะ
ลวดลาย สีสัน และลักษณะการสวมใส่ที่เป็นเอกลักษณ์ สามารถบ่งบอกชนเผ่า และชี้ถึงถิ่นที่มาได้ และยิ่งไปกว่านั้น เครื่องแต่งกายจะต้องงดงามและพิถีพิถันมากเป็นพิเศษ ในคราวที่จะต้องเป็นบุคคลสำคัญ ในพิธีที่สำคัญยิ่งในชีวิต อย่างพิธีการแต่งงาน
ค่ะเป็นห้องชุดแต่งงานของชนเผ่าไทยนะคะโดยที่เราจะเน้นเป็นชุดอภิเษกด้วยนะคะของเจ้านายผ้าไหมก็คือผ้าที่ดีที่สุดของคนไทยนะคะเพราะนั้นเราก็เลยนะคะเอามาแต่งเป็นชุดแต่งงานนะคะก็คือเป็นภูมิปัญญาของคนไทยเพราะนั้นเราก็สืบทอดกันแต่งกายด้วยวัฒนธรรมผ้าไหมมาจนถึงปัจจุบันนี้ไงคะนะคะเพราะนั้นเราก็จะเห็นว่าในชุดอภิเษกของชนเผ่าไทยเนี่ยค่ะเราจะเน้นการแต่งกายด้วยผ้าไหมค่ะนะคะ เช่นนะคะอันนี้เป็นชุดของเจ้าฟ้าไทยใหญ่เห็นไหมคะเนี่ยนะคะเพราะนั้นผ้าที่เราใช้เนี่ยนะคะ ก็ส่วนมากเราจะเป็นผ้าไหมที่เราสั่งมาด้วยนะแหล่งที่ลือชื่อมากที่สุดคือผ้าไหมจากอินเดียนะคะนั่นก็เราก็จะมีทั้งผ้าอะไรผ้ายกนะคะผ้าอัตลัดอะไรเนี่ยนะคะที่เอามาทำเป็นแบบฉลองพระองค์ครุยเนี่ยนะคะแล้วก็สั่งมาเลยค่ะสั่งมาจากอินเดียเลย
นอกจากจะเก็บสะสมและจัดแสดงชุดแต่งงานของชนเผ่าที่งดงามแล้ว อาจารย์อรทัยยังศึกษาค้นคว้าและเก็บสะสมชุดไทยพระราชนิยมอีกด้วย ชุดไทยพระราชนิยมถือกำเนิดขึ้นจากพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเพื่อให้หญิงไทยมีชุดประจำชาติที่สวยงาม และเป็นเอกลักษณ์ต่างจากชาติอื่นๆ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ท่านผู้หญิงมณีรัตน์บุญนาคปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางประวัติศาสตร์และการแต่งกายของสตรีไทยสมัยโบราณมาประยุกต์ และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานชื่อชุดไทยนี้ขึ้นตามแบบต่างๆ 8 แบบ ซึ่งได้แนวคิดจากชื่อพระตำหนักและพระที่นั่ง
คือเป็นชุดไทยพระราชนิยมนะคะในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะคะน้องคืออันนี้ เป็นชุดที่ ท่านนะคะคือสมัยก่อนนี่เป็นชุดที่เจ้านายทรงนะคะ อย่างเช่นเนี่ยชุดไทยจักรีหรือว่าชุดไทยจักรพรรดิเนี่ยนะคะสมัยโบราณเนี่ย เป็นชุดทรงของสมเด็จพระมเหสีเลยนะคะซึ่งคนสามัญเนี่ยเขาก็จะมีบัญญัติว่าไม่มีสิทธิ์ที่จะนุ่งนะคะ คือชุดไทยจักรพรรดิเนี่ยเดิมเป็นชุดนะคะชุดทรงของสมเด็จพระมเหสีนะคะของเรานะคะซึ่งคนสามัญก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะนุ่งนะคะต่อมาเนี่ยสมเด็จพระนางเจ้าท่านก็เลยนะคะ ออกแบบชุดไทยพระราชนิยมนะคะซึ่งให้เป็นชุดแบบว่าคนไทยสามัญเนี่ยค่ะมีสิทธิ์ที่จะแต่งได้โดยเฉพาะก็เอามาเป็นชุดแต่งงานกันหรือว่าเข้าเฝ้าอย่างเงี้ยใช่ไหมคะหรือว่านางงามจักรวาลหรือว่านางสาวไทยอย่างเงี้ยก็มีสิทธิ์แต่งไงใช่ไหมคะเพราะนั้นท่านก็เลยนะคะพระราชทานชุดนี้ให้คนไทยนะคะเรียกว่าชุดไทยจักรพรรดิค่ะ อันนี้เป็นเอกลักษณ์ที่ ส่วนมากจะเป็นชุดแต่งงานค่ะปัจจุบันนี้นะคะก็เจ้าสาวก็จะนะคะนิยมเป็นชุดแต่งงานนะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นชุดที่ลำลองกว่าแต่ว่าก็ใช้ได้ส่วนมากเขาก็จะใช้ใน พิธีตอนกลางวันนะคะเพราะว่าไม่ได้วิจิตรไม่ได้ปักดิ้นเลื่อมนะคะแบบชุดไทยจักรพรรดิเขาเรียกว่าชุดไทยจักรีอันนี้ท่านก็พระราชทานให้เป็นชุดไทยพระราชนิยมด้วยนะคะ
นอกจากจะจัดแสดงเรื่องผ้าเผ่าไทยแล้ว ภายในพิพิธภัณฑ์ยังจัดนิทรรศการอีกหลายหัวข้อ ไม่ว่าจะเป็นภูมิปัญญาวัฒนธรรมการเกษตรของชนเผ่าไทยสมัยก่อนประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมผ้าเผ่าไทยในประเพณีแต่งงาน การศึกษาทางประวัติศาสตร์ และเรียนรู้รากฐานทางวัฒนธรรมของเรา นอกจากจะทำให้เกิดความภาคภูมิใจในบรรพบุรุษ และมรดกตกทอดที่สืบมาจนถึงปัจจุบันแล้ว เราควรพึงระลึกไว้เสมอว่า หน้าที่ต่อไปของเราคือการอนุรักษ์ และทำให้วัฒนธรรมที่ดีงามเหล่านี้ดำรงอยู่ต่อไปตราบนานเท่านาน